ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ช่อง สยอง 365 วัน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ
อาคมพรานบุกป่าล่าจอมขมังเวท ค่ำคืนหนึ่งที่ดวงจันทร์กลมโตสาดแสงเงินยวงลงมาปกคลุมผืนป่าดงพญาไฟที่ลึกลับ ป่าผืนนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ซ่อนเร้นของจอมขมังเวท ผู้ครอบครองอาคมและเวทมนต์ชั่วร้ายที่ถูกเล่าขานมาตั้งแต่สมัยโบราณ ทุกย่างก้าวในป่าคืออาถรรพ์และปริศนา หายใจได้ยินแต่เสียงของธรรมชาติที่บิดเบี้ยว เสมือนมีสายตาจ้องมองจากทุกมุมกลางป่าที่ว่างเปล่ารอบตัว พรานกล้ายืนนิ่งอยู่ท่ามกลางเสียงกระซิบลม มีกริชอาคมเสียบอยู่ข้างเอว เสื้อคลุมหนังสัตว์เก่าแก่แปะยันป้องกันภัยที่ครูบาอาจารย์สืบทอดมาให้ การออกล่าจอมขมังเวทนี้ไม่ใช่เพียงแค่ภารกิจของพรานหนุ่ม แต่เป็นภารกิจแห่งชีวิต ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการประลองอาคมในคืนนี้พรานกล้าเดินฝ่าป่ารกทึบ ด้วยจิตตั้งมั่นรู้ว่าเพียงพลาดแม้แต่นิดเดียว อาจเป็นการลงทัณฑ์ที่เขาจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต ไม้ไผ่ที่เตรียมไว้สำหรับทำคบเพลิงถูกหยิบขึ้นจุดสว่างเบาๆ แต่แสงไฟนั้นกลับโดนความมืดกลืนกินอย่างรวดเร็ว เงามืดค่อยๆย่างเข้ามาหา คล้ายว่าเบื้องหน้าเขาได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนต้องห้าม ยินดีต้อนรับเจ้าผู้บุกป่า เสียงหนึ่งที่ไม่รู้ว่าอยู่ไกลหรือใกล้ แว่วมาเป็นเสียงทุ้มเยือกเย็นที่สะท้อนระยะก้องกังวานในใจ พรานกล้าก้าวช้าๆฝ่าฝนเสียงที่คล้ายเสียงคนหัวเราะอย่างกังวานลอยแผ่วมาในหู น้ำลายที่กลืนลงไปนั้นฝืดเคือง จนรู้สึกถึงรสชาติขมปร่าของความกลัวแล้วเสียงกรอบแกรบก็ดังขึ้นเบาๆ ราวกับว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว พรานกล้าหันกลับมาช้าๆ หายใจลึกพร้อมหยิบกริชอาคมออกมากำไว้แน่น สายตาจับจ้องไปข้างหน้าทันใดนั้น เงาดำยักษ์ย้ายก็โผล่มาจากด้านหลังพร้อมเงามืดที่พุ่งใส่เขา กริชในมือพรานกล้าพุ่งสู่เป้าหมายอย่างรวดเร็ว เสียงร้องแห่งความเจ็บปวดดังขึ้น พร้อมกับเงาดำนั้นที่พลันสลายไปกลายเป็นกลุ่มควันดำจางๆ แต่เขารู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น จอมขมังเวทที่เขาตามล่ายังอยู่ในป่าลึก กำลังเฝ้ารอจังหวะใหม่ที่จะเล่นงานเขาให้ถึงที่สุด ท่ามกลางป่าที่เต็มไปด้วยไอเย็นและหมอกหนาทึบ พรานกล้าเดินลุยฝ่าพื้นดินชื้นไปข้างหน้า รู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่เคลื่อนผ่านร่างเขา เหมือนสายลมวิปลาสที่ไม่เคยพบมาก่อน ในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่คุกรุ่นทั้งความโกรธ และความกลัวที่กำลังประสานกันไม่ใช่เพราะเขาหวาดกลัว แต่เพราะเขารู้ว่าอาคมแห่งป่ากำลังเริ่มโจมตีเขา พรานกล้าก้าวไปจนถึงทุ่งหญ้ากว้างที่ถูกซ่อนอยู่ลึกในป่า รอบตัวมีเพียงแสงจันทร์ที่ร่วงหล่นลงมาตามกิ่งไม้ให้พอเห็นทาง ขณะนั้นเองเขาสังเกตเห็นต้นไม้ใหญ่ที่มีเถาวัลย์พันกันหนาแน่น ที่โคนต้นไม้มีรูปสลักหน้าผีที่แกะจากหินสีดำวางอยู่รอบๆ เต็มไปด้วยเครื่องเซ่นที่ขึ้นรา ดูแล้วเหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนลึกลับ เจ้ามาถูกทางแล้ว แต่ยังห่างไกลจากจุดหมาย เสียงแหบห้าวดังขึ้นพรานกล้าชะงัก หันไปเห็นร่างชายแก่ผอมบางผิวเหี่ยวย่น นัยน์ตาแหลมคมยิ่งกว่าใบมีดมองมายังเขา ร่างของเขาไม่มั่นคงเหมือนอยู่ในเงาสะท้อนของน้ำ ราวกับชายแก่ผู้นี้เป็นเงาลวงตา หรืออาจจะเป็นหนึ่งในวิญญาณที่ถูกจอมขมังเวทสะกดไว้ในป่า เจ้าเป็นใคร พรานกล้ากระซิบถาม เราเป็นผู้ถูกสาปพยานของจอมขมังเวทผู้นั้น ผู้ที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์แห่งความตาย ชายแก่กล่าวเสียงเบาแต่เยือกเย็น วิญญาณที่ถูกพรากจากร่างนี้ ต้องเร่ร่อนในป่าตลอดกาล เพื่อคอยเตือนสติคนที่จะมาที่นี่ แล้วจอมขมังเวทอยู่ที่ใด พรานกล้าถาม จิตใจเขาเริ่มเต็มไปด้วยความกระหายที่จะแก้แค้นชายแก่ส่ายหน้าช้าๆ เจ้าจะไม่สามารถเข้าถึงเขาได้ หากไม่รู้จักคำทำนายแห่งเงา ซึ่งเป็นดั่งกุญแจสู่เขตแดนลึกล้ำของป่านี้ เขาซ่อนเร้นตนจากทุกสิ่งเว้นแต่ผู้ที่ผ่านคำทำนายอันยากจะเข้าใจ พรานกล้าสงสัยแต่ก็เงี่ยหูฟัง ว่ามาข้าจะทำอย่างไรเพื่อให้ผ่านไปได้ ชายแก่ยิ้มอย่างเศร้าโศกก่อนจะกล่าวคำทำนายด้วยเสียงแหบห้าว ยามเงาหลงทิศยามจิตแปรปรวน เจ้าจะพบลวงหลอกในทุกฝีเท้า ความลับของป่าจะลืมเลือนจนสิ้นหากใจแข็งไม่พ่าย และไม่ขาดศรัทธาเจ้าจะได้พบเขา เมื่อสิ้นคำทำนายร่างชายแก่ค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบเบาๆที่ลอยหายไปในความมืด จงจำไว้ผู้ล่าอาคมอาคมที่อยู่ในใจเจ้า คือสิ่งที่จะช่วยให้เจ้าผ่านบททดสอบแห่งป่านี้ไปได้ พรานกล้ายืนนิ่งเหงื่อไหลเย็นจับตัว ความคิดของเขากวนและร่างกายสั่นไหวเล็กน้อย เขารู้ดีว่านี่จะไม่ใช่เพียงแค่การล่า แต่คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยกับดัก และการประลองอาคมที่ไม่อาจคาดเดาได้ เขาจับกริชอาคมในมือให้แน่นขึ้น หัวใจเต้นรัวพร้อมกับความมุ่งมั่นที่ยังคงยึดมั่นในใจ ดวงตาของพรานกล้าทอประกายด้วยแสงแห่งการแก้แค้น หลังจากพรานกล้าเดินลึกเข้าไป ตามเส้นทางอันมืดมนที่เต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของเสียงกระซิบประหลาด เขารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศรอบตัว ความเย็นเยียบของดินใต้ฝ่าเท้าค่อยๆ กลายเป็นอุ่นร้อนอย่างผิดปกติเหงื่อเริ่มชุ่มทั่วร่าง และแม้หัวใจเต้นแรงในอกเขาก็ยังไม่ยอมหยุด ดวงตาแห่งป่า ชายแก่พูดถึงสิ่งนี้ไว้ก่อนจะเลือนหายไป พรานกล้าพยายามตีความคำนี้ขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปก็พบเงาลางๆ ของดวงตาขนาดใหญ่ที่แกะสลักไว้บนหินกลางป่า ดวงตานั้นมืดสนิทแต่คล้ายว่ามันกำลังจับจ้อง และเฝ้าดูทุกฝีเท้าของเขาอย่างไร้ปราณีพรานกล้าคุกเข่าลงต่อหน้าดวงตาหิน หายใจช้าๆเพื่อสงบใจ แต่ในขณะนั้นเองเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากเงามืดรอบตัว เป็นเสียงที่พรานกล้ารู้ดีว่าไม่ใช่ของมนุษย์ เสียงนั้นแหบพร่าแฝงไปด้วยความชั่วร้าย แว่วดังเข้าหูเป็นภาษาโบราณที่ไม่คุ้นเคย ผู้ที่แสวงหาทางเดินนี้เจ้าต้องการสิ่งใด เสียงนั้นเอ่ยขึ้นอีกครั้งดวงตาหินดูเหมือนจะสั่นไหวเล็กน้อย ราวกับจะมีชีวิตพรานกล้าตั้งจิตแน่วแน่ ข้าตามล่าจอมขมังเวทผู้ชั่วร้ายข้าจะล้างแค้นเขา ไม่ว่าต้องแลกด้วยสิ่งใดก็ตาม ดวงตาหินเริ่มเปล่งแสงสีแดงออกมา แสงนั้นส่องผ่านป่าอย่างน่าขนลุก เสมือนดวงตานั้นกำลังทดสอบและประเมินจิตใจของเขา เสียงกังวานของป่ารอบตัวเงียบสนิทลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขา และเสียงกระหึ่มของแสงสีแดงที่สาดออกจากดวงตาหิน หากเจ้ากล้าลองวิชาข้าจะนำพาไปพบจอมขมังเวท แต่ว่ามันต้องแลกด้วยวิญญาณผู้ล่าคนหนึ่ง ดวงตาหินกล่าวอย่างเรียบเฉยราวกับคำสาปที่ไม่มีการต่อรองพรานกล้านิ่งงัน รู้ว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นี้ไม่ใช่แค่การประลอง แต่คือการแลกเปลี่ยนวิญญาณและอาคมที่ดุเดือดเกินคาดคิด เขาค่อยๆหยิบกริชอาคมขึ้นมาพร้อมร่ายมนต์ป้องกันตน ด้วยอาคมที่ครูบาอาจารย์ได้ถ่ายทอดให้ จิตของเขาสงบแน่วแน่แม้จะมีแรงกดดันมหาศาลในขณะนั้นเอง กลุ่มหมอกหนาทึบพุ่งมาล้อมรอบตัวเขา เงาดำจากป่าผุดขึ้นมาราวกับจะกลืนกินทุกสิ่ง พรานกล้าถอยหลังเพื่อหาเส้นทางหนี แต่ในเสี้ยววินาทีเดียวกันรากไม้พันรอบข้อเท้าเขาแน่นหนา เขารู้ทันทีว่านี่คือการเริ่มต้นพิธีกรรมแห่งการทดสอบ ที่ไม่อาจหลีกหนีได้เสียงกระซิบดังขึ้นทุกทิศทาง เสมือนมีหลายร้อยวิญญาณร้องขอชีวิต พรานกล้ารวบรวมจิตใจให้แน่วแน่และหลับตา ขณะนั้นเองเขาสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง ที่เคลื่อนไหวอยู่ภายในดวงตาของตนเองเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ภาพที่เห็นกลับไม่ใช่ป่าทึบหรือหมอกหนา แต่เป็นวิหารโบราณที่ถูกห่อหุ้มด้วยเถาวัลย์และปกคลุมไปด้วยกะโหลกมนุษย์ ชายชราสวมชุดคลุมดำสนิทกำลังนั่งทำพิธีอยู่ตรงกลางวิหาร ดวงตาเขาเป็นประกายสีแดงดั่งเปลวเพลิง มือหยาบเหี่ยวย่นถือวัตถุอาคมที่สลักจากงาช้างพรานกล้ารู้ทันทีว่านี่คือ จอมขมังเวทที่เขาตามล่ามาแสนนาน จอมขมังเวทเงยหน้าขึ้นมองเขาพร้อมกับรอยยิ้มเหี้ยมเกรียม มาถึงจนได้สินะเจ้าเด็กน้อยผู้ไม่รู้จักความตาย จอมขมังเวทกล่าวด้วยน้ำเสียงเหี้ยมโหดที่สะท้อนความเยือกเย็นน่ากลัวพรานกล้าไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำ เจ้าจอมขมังเวทข้าจะชำระบาปของเจ้าในคืนนี้ เขากล่าวด้วยเสียงหนักแน่น มือกำกริชอาคมแน่นขณะเตรียมตัวสำหรับการประลองที่อาจไม่มีวันหวนกลับ และแล้วทั้งสองฝ่ายจ้องมองกันอย่างไม่มีใครยอมใคร ท่ามกลางเงามืดของป่าที่แฝงเร้นไปด้วยพลังลี้ลับ บททดสอบแห่งชีวิตของพรานกล้าเพิ่งจะเริ่มขึ้นในวิหารเงาลวงนี้ ในวิหารเก่าแก่ท่ามกลางเถาวัลย์และกะโหลกที่ห้อยระโยงระยาง พรานกล้าเผชิญหน้ากับจอมขมังเวทผู้มีสายตาเยือกเย็นและเต็มไปด้วยอาถรรพ์ พื้นดินที่เขายืนอยู่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์อาคมวาดจากเลือดสดกลิ่นคาวคลุ้งโชยขึ้นราวกับเป็นการบอกถึงบทสังเวชที่ไม่อาจหลีกหนี พรานกล้ารู้ดีว่าทุกฝีเท้าต่อจากนี้ คือบทประลองที่เขาต้องใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้รอด และชำระความแค้นจอมขมังเวทยิ้มเยาะเจ้าคิดจริงๆ หรือว่าเจ้าจะมีพลังมากพอที่จะทำลายข้า เขาพูดพร้อมกับร่ายอาคมเบาๆ มือเหี่ยวย่นที่ถือวัตถุอาคมโบกสะบัดไปในอากาศ แสงสีดำทะมึนปรากฏขึ้นกลางห้องกลายเป็นเงาควันขนาดใหญ่ พุ่งตรงเข้าหาพรานกล้าพรานกล้าสบถเบาๆในใจเขาค่อยฮ่าฮ่า ชักกริชอาคมขึ้นมาปักลงบนพื้น ร่ายอาคมด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เสียงของเขาดังสะท้อนก้องภายในวิหาร พร้อมกับยันต์ที่ครูบาอาจารย์มอบให้ เปล่งแสงสีทองออกมาจากกริช รัศมีแสงนั้นสร้างกำแพงอาคมขึ้นกันเงามืดไว้ได้ชั่วครู่ จอมขมังเวทหรี่ตาแคบลง เจ้าไม่ธรรมดานัก แต่เจ้าจะทานทนกับอาคมของข้าได้นานเท่าใดกัน เขาหมุนตัวช้าๆ พร้อมกับยกมือเรียกบางสิ่งจากเงามืด ดินสั่นสะเทือนใต้เท้าของพรานกล้า ขณะที่เงาดำจำนวนมากกลายเป็นรูปร่างของสัตว์ร้าย ซึ่งมีทั้งงูและหมาป่าที่ดวงตาสีแดงสว่าง จ้องเขม็งไปยังพรานหนุ่ม พรานกล้ารู้ว่าไม่อาจหยุดได้ เขายืดตัวสูงขึ้นหายใจลึกและมั่นคง ตวัดกริชลงกับพื้นร่ายคาถาอีกครั้ง ด้วยอาคมแห่งครูบา ด้วยกริชนี้ ขอข้าผูกพันสรรพสิ่งให้หลอมรวมเป็นหนึ่ง เขาระดมกำลังอาคมที่เหลืออยู่เพื่อสร้างเกราะเวทมนต์ที่สว่างเรืองรอง ครอบคลุมร่างกายของเขา และปกป้องตนเองจากสัตว์เงา ทว่าจอมขมังเวทยิ้มเยาะ ร่ายมนต์อีกครั้งทำให้สัตว์ร้ายพุ่งโจมตีอย่างไม่หยุดยั้ง พรานกล้าเสียหลักเล็กน้อยจากแรงปะทะ แต่เขายังคงต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อ พลังกริชอาคมในมือคือสิ่งสุดท้ายที่เขามี และพร้อมจะใช้จนวินาทีสุดท้าย ข้าได้ยินเสียงความเกลียดชังของเจ้าพรานกล้า จอมขมังเวทพูดเสียงเบาแต่แฝงไปด้วยความเยือกเย็น เจ้าคิดว่าการแก้แค้นจะทำให้วิญญาณของเจ้าสงบสุขหรือ พรานกล้าไม่สนคำยั่วยุ กบกรามแน่น เจ้าฆ่าครูบาอาจารย์และทุกคนที่ข้ารัก คำพูดของเจ้าไม่มีความหมายใดทั้งสิ้น แสงอาคมบนกริชของเขาทอประกายสว่างเจิดจ้ากว่าที่เคย เขาพุ่งเข้าไปหาจอมขมังเวท ตะโกนเสียงดังพร้อมกรีดกริชอาคมตรงไปยังหัวใจของศัตรู ทว่าทันใดนั้นเอง เงามืดรอบตัวจอมขมังเวทกลับกลายเป็นเกราะดำทะมึนที่แข็งแกร่ง ดาบของพรานกล้าปะทะกับเกราะนั้น และสะท้อนกลับด้วยแรงมหาศาล จอมขมังเวทหัวเราะดังลั่น ร่างของเขาแปรสภาพกลายเป็นกลุ่มควันดำมืด ลอยวนรอบตัวพรานกล้า เจ้าจะรู้จักความทรมานเสียบ้าง ก่อนที่ข้าจะพรากทุกอย่างจากเจ้า แล้วทันใดนั้นจอมขมังเวทเปลี่ยนเป็นร่างมั่นคงอีกครั้ง กำมือแน่นและทำการร่ายคาถาอันทรงพลัง แสงสีดำอาบร่างของพรานกล้าทันที เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดลามไปทั่วร่าง ทุกข้อต่อบิดเบี้ยวและดวงตาเริ่มพร่ามัว แต่เขายังไม่ยอมแพ้พรานกล้าตะโกนสุดเสียง ใช้แรงเฮือกสุดท้ายปักกริดลงบนร่างตนเองตามคำสั่งครูบา ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าเป็นผู้ชนะ พรานกล้าสละวิญญาณอาคมทั้งหมดในร่างเพื่อปลดปล่อยพลังครั้งสุดท้าย แสงสีทองเปล่งประกายกระจายไปทั่ววิหาร กำแพงอาคมที่จอมขมังเวทสร้างไว้ถูกแสงนั้นสาดเข้าทำลายจนแหลกสลายเป็นผุยผง จอมขมังเวทถูกแสงนั้นปะทะเต็มๆ ร่างเขาสั่นสะท้านและกรีดร้องดังก้องป่า เงาดำของเขาสลายไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่สิ้นสุดลงในที่สุด เมื่อทุกอย่างกลับสู่ความสงบ พรานกล้าหมอบลงพื้นเหลือแต่รอยยิ้มเบาๆแห่งชัยชนะ แม้ว่าเขารู้ดีว่าพลังชีวิตของเขาใกล้หมดสิ้นแล้ว ในวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาได้เห็นเงาจางๆของครูบาและคนที่เขารัก เฝ้าดูเขาจากที่ไกลๆดวงตาของพรานกล้าปิดลงอย่างสงบ ป่าดงพญาไฟกลับคืนสู่ความเงียบงัน วิญญาณของพรานกล้าสู่สุคติ ทิ้งไว้เพียงตำนานแห่งพรานผู้กล้า ที่ได้ล่าจอมขมังเวทจนสิ้นสุด ณ ป่าดงพญาไฟที่กลับสู่ความเงียบสงบ วิญญาณของพรานกล้าล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่า ความแค้นความเหนื่อยล้า และความมุ่งมั่นที่เคยหล่อเลี้ยงจิตใจเขาเริ่มจางหายไป เหลือเพียงความสงบที่แผ่กระจายทว่าในช่วงเวลานั้น เขาสัมผัสได้ถึงแรงกระเพื่อมบางอย่าง ราวกับมีพลังอำนาจบางอย่างที่ยังวนเวียนอยู่ไม่ไกลพรานกล้ามองไปรอบตัว เห็นเหล่าดวงวิญญาณหลายดวงที่เคยเป็นเหยื่อของจอมขมังเวท บัดนี้ได้เป็นอิสระล่องลอยไปสู่สุคติ แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ยังคงหลงเหลือเงาลางๆ ของดวงตาสีแดงคู่นั้นที่ยังวนเวียนอยู่ในป่า สัมผัสได้ถึงเศษเสี้ยวพลังที่เหลือรอดอยู่ จอมขมังเวทนั้นยังไม่ถูกทำลายจนสิ้นเสียงกระซิบเบาๆ แทรกผ่านความเงียบขึ้นมาพรานกล้า วิญญาณของเจ้าจะปล่อยวางได้จริงหรือ เป็นเสียงของวิญญาณบรรพชนในป่าที่อาศัยอยู่มานานแสนนาน วิญญาณที่เคยเฝ้าดูแลรักษาดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ แต่ถูกปิดกั้นและรบกวนด้วยอาคมชั่วร้ายของจอมขมังเวทมาเนิ่นนาน ท่านต้องการให้ข้าทำสิ่งใด วิญญาณของพรานกล้าถามเสียงแผ่วเบา แม้จะละทิ้งชีวิตแล้ว แต่เขายังรู้สึกถึงแรงจูงใจบางอย่างที่ยึดมั่นในจิตใจ เจ้ามีอาคมและหัวใจที่ซื่อสัตย์ต่อการปกป้องป่า วิญญาณแห่งป่าเรียกร้องหาเจ้า ให้เจ้าอยู่เพื่อปกป้องดินแดนนี้ อย่าให้พลังอำนาจใดกลับมาครอบงำอีกเลย พรานกล้าเงียบงันครู่หนึ่งก่อนพยักหน้ารับ หากวิญญาณข้ายังคงมีประโยชน์ ข้ายินดีจะรับใช้และปกป้องป่าแห่งนี้ ด้วยการตอบรับนั้น วิญญาณของพรานกล้าถูกห้อมล้อมด้วยแสงสีเขียวอ่อน อันเป็นพลังของป่า วิญญาณของเขาหลอมรวมเข้ากับพลังธรรมชาติ กลายเป็นผู้เฝ้าป่า วิญญาณพิทักษ์ที่ทรงอาคม พลังของเขาแผ่ซ่านไปทั่วพื้นที่ป่าใหญ่ ทำให้ป่าดงพญาไฟกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง แต่ในห้วงลึกของป่านั้น พรานกล้ารู้สึกได้ว่ามีเงามืดกำลังรอคอยอยู่ เศษเสี้ยววิญญาณของจอมขมังเวทที่ยังคงรอคอยเวลาอันเหมาะสมเพื่อกลับมา และพรานกล้าผู้กล้าหาญนี้รู้ว่าการเฝ้าระวังและต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายที่แฝงเร้นอยู่ จะเป็นหน้าที่ของเขาไปชั่วนิรันดร์ป่าดงพญาไฟ จึงได้รับการปกป้องอย่างสงบสุขนับแต่นั้นมา ตำนานของพรานกล้าและจอมขมังเวทได้กลายเป็นเรื่องเล่าที่คนในหมู่บ้านยังกล่าวขาน วิญญาณของเขายังคงอยู่ในป่าดงพญาไฟ คอยเฝ้าระวังภัยจากพลังมืดและพิทักษ์ผืนป่า เป็นผู้พิทักษ์ที่เงียบสงบแต่ทรงพลัง ไม่มีสิ่งชั่วร้ายใดกล้าล่วงล้ำเข้ามาอีกคน ในหมู่บ้านเชื่อว่าหากได้ยินเสียงลมแผ่วเบาแฝงไปด้วยความหนักแน่นในป่ายามค่ำคืน นั่นคือพรานกล้าผู้พิทักษ์ป่าที่คอยคุ้มครอง และตำนานของเขายังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งการเสียสละเพื่อความยุติธรรม และความกล้าหาญกาลเวลาผ่านไปนับร้อยปี ป่าดงพญาไฟยังคงดำรงความศักดิ์สิทธิ์และอาถรรพ์ที่เงียบสงบ ชาวบ้านยังคงเดินทางมาบวงสรวง และขอพรจากผู้พิทักษ์ป่า ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นดวงวิญญาณของพรานกล้า ผู้กล้าแห่งป่าที่เสียสละวิญญาณเพื่อปกป้องป่าแห่งนี้ เรื่องเล่าถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เป็นตำนานที่ไม่มีวันลบเลือนไปจากความทรงจำของผู้คนทว่าแม้จะผ่านไปนานเพียงใด เงามืดยังคงแฝงตัวอยู่ลึกในมุมหนึ่งของป่าดงพญาไฟ พลังอาถรรพ์ของจอมขมังเวทแม้จะถูกสยบ แต่ความชั่วร้ายของเขาก็ยังคงทิ้งร่องรอยไว้ เหล่าผู้ที่พยายามล่วงล้ำเข้ามาโดยไม่เคารพต่อดินแดนอาถรรพ์ มักหายไปในความลึกลับของป่าอย่างไร้ร่องรอยคืนหนึ่งในฤดูหนาว เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงและแสงอ่อนละมุนส่องผ่านต้นไม้สูงใหญ่ เงาร่างหนึ่งปรากฏท่ามกลางหมอกหนา เป็นหญิงชราเงียบสงบที่ถือไม้เท้าโบราณ เธอก้าวเข้ามายังใจกลางป่าอย่างนอบน้อม ดวงตาเต็มไปด้วยความเคารพ และศรัทธาต่อป่าดงพญาไฟ พรานกล้าวิญญาณแห่งป่าผู้เฝ้าระวังเจ้าจงรับพรของข้า หญิงชราพูดเบาๆ พร้อมกับโปรยผงสีขาวที่ปลายไม้เท้าลงสู่พื้นดิน ผงนั้นส่องแสงสว่างวาบก่อนหายไป ราวกับว่าพลังนั้นเป็นสิ่งสุดท้ายที่เธอมอบให้กับผู้พิทักษ์ป่าขณะนั้น วิญญาณของพรานกล้าปรากฏขึ้นท่ามกลางหมอก แสงสีเขียวเรืองรองรอบตัวของเขา ร่างในชุดพรางที่ยังคงถือกระชาคมค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาสงบนิ่ง แต่แฝงด้วยพลังอำนาจและความศรัทธาต่อหน้าที่ของเขาหญิงชรายิ้มอย่างเบาๆ เจ้าพิทักษ์ป่าผู้ที่ได้รับความศรัทธาจากเหล่าบรรพชน เจ้าทำหน้าที่มานานจนเกินพอแล้ว วันนี้ข้าขอปลดปล่อยวิญญาณของเจ้าให้เป็นอิสระ เจ้าจงไปสู่สุคติไปยังที่ที่เจ้าได้พักผ่อนอย่างสงบ พรานกล้ามองหญิงชราและพยักหน้าด้วยความเคารพ เขารู้สึกได้ถึงความเบาสบายที่กระจายไปทั่วร่าง ความเหนื่อยล้าของจิตวิญญาณที่สั่งสมมาเนิ่นนานเริ่มผ่อนคลาย เขาเอ่ยขอบคุณด้วยดวงตาอ่อนโยน และวิญญาณของเขาค่อยๆสลายเป็นแสงสีทอง เลือนหายไปในอากาศราวกับจะกลับคืนสู่ธรรมชาติ ป่าดงพญาไฟยังคงสงบเงียบ ทว่าบรรยากาศดูสดใสและมีชีวิตชีวาขึ้น ราวกับได้รับพรจากผู้พิทักษ์ผู้กล้าหาญที่จากไป ผู้คนยังคงสืบทอดตำนานของพรานกล้า เล่าขานถึงวีรบุรุษผู้ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องป่า และทุกคนที่เขารักและนับแต่นั้นมา ป่าดงพญาไฟกลายเป็นดินแดนแห่งความสงบสุขอย่างแท้จริง ไม่มีเงามืดหรืออำนาจชั่วร้ายใดกล้ารุกรานอีกเลย วิญญาณของพรานกล้าได้สู่สุคติ ทิ้งไว้เพียงตำนานของพรานผู้กล้า และความศรัทธาที่ไม่รู้ลบเลือน จบบริบูรณ์
ขอบคุณที่รับชมนะ ค่ะ